กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับสองสาวรจนาอีกแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แม่สิเฮ็ดเมนูก้อยอันหนูสู่กินพี่น้องเอ้ย หนูสิปิ้งไว้แต่วานนี่เพิ่นแหละตื่นเช้ามามื้อนี้แหละเพิ่นก็เลยสิก้อยสู่กินพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่งได้พี่น้องเพิ่นผักน่ะนะ ยึงมาดูหาแม่ได้หน่อยละลายซำนั้น ป้าพี่น้องตัวหนึ่งบ่ได้น้อยได้เพาะพี่น้องเอ้ย เอาให้
เห็นหุ่งอยู่บ่
เห็นเห็นเห็น เบิ่งแต่ท่านั่งบ่เฮ็ดกินเป็นตาแซ่บคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย ใส่มะกอกพี่น้อง ผักกินกับติบ่มีบ่หลาย ผักกาดกระปลูกห้องกะมาย่อมมาแย้ม
ปานสิกินผักต่างหนู
ก้อยหนู มาเด้อมาเด้อ
บ่บอก บ่พอแบบ
ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อฉันอยากเด้อ
กินที่นู่นอีกก็เมื่อวานนี่แหละ ทีแรกแล้วก็เอามา ก็เอามาหุ้งมือเลยเห็น
เอาโลดสุกหรือดิบจะเอาน่ะ
เอาดินั่นแล้ว ง่าตำมันนั่นนั่นโซนนะ
เอามันยังอยู่ตาม
เฮ้ยเขาก็ปั่นนี่
นี่คือบ่เอากกนี้นี่มันยังหมากใหญ่
อยู่ถึงกะมิ
เออนะหากแต่ว่า
เอายังมันว่าน้อย
แล้วคือว่ามันไกลคนแน่
เอาตัวมันนั่น
ไก่คนกันมันยังอันนั้น มันยัง สิแก้สิใหญ่อยู่
เอาใหญ่แล้วก็เมื่อกินกับมันพี่เบิดก็แห้งทิ้ง
เอายังใส่บาด เอาน้ำใส่จังหน่อยก่อนน้ำปลาแดะใส่จังหน่อยให้มันบ่พง
แม่ต้มน้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย
พงพูดหลายแล้วมัน บ่โนบ่ได้ใช่ เออกะลายแม่แหละมันน่ะ ลูกมันบ่ลาย มันลายลายกะรักษาลูกก็บ่กุมสวาดสวาดอยู่ ตื่นมาค่ำมา <coughs> ลำไหลแต่น้ำไก่น่ะ บ่ลำไหลเว้นนั่นไดแล้วกะเอามากินกะดักกะดอก
นี่นะอยู่ทงไร่ทงนา โอ้ยคือเย็นแท้เด้นี่นะ ขนาดแดดออกยังเย็น
แก้วเซอ เอาข้าวโขเซอก่อนเด้อ
ผักหอมก็ยังบ่มีกิน ลืมโลกของป้าจ้อยออกมาผักบัวก็งามๆหนึ่ง อยู่หน้าห้องกระปุก ผักพอยู่บ้าน
ใส่หน่อยนึงอย่ามันเค็มใส่น้ำปลาแดะเด้ ใส่น้ำปลาใส่นี่แล้ว ออกไปซื้อทางกาบ เป็นผักเติบ
ผู้นั่งนี่สิกระด้างเลยพี่น้อง จะพอเย็นแท้นี่
บ่หนาวดอก หอมใส่ หอมก่อน หอมโหนี่แหละ โหหอม หอมบัว
ใบมัน ยังน้อย
มันยังแซ่บ
ป๊าด ผู้ซอยผักหอมค่ะ สูตรบูฮานบูฮาน
สูตรนี่แหล้วมันยังคัก
เอามือฮอง
เฮ้ย ผักเจิมนี่ คันเราเอากกมันปูจักมันเป็นแนวใดมันหยังนานหึง คันเอายอดปูน่ะคะแน่เห็นง่าย
แนวมันแต่ว่า สารสอยากกินข้าวปุ้นพี่น้องสารสซื้อข้าวปุ้นมาพี่น้อง จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บซื้อตลาดเพิ่น
ก้อยเขาว่านี่บ่แม่นลาบ ก้อยพงๆก้อยคือเฮาก้อยกระป๋อมนี่
สลาบน่ะสิใส่น้ำปลาแดกสิหลายอันนี้นะใส่น้ำปลาแดกหน่อยหนึ่ง
น้ำปลาแดกสุกได้บ่แม่นน้ำปลาแดกดิบ เบิ่งซิมเบิ่งก่อน จางหรือมันสิเค็ม แซ่บ บ่ได้กินจักเทื่อ
กินเนี่ยเด้บางเกี่ยวข้าวหั่นเด้
ลาบอันนั้นน่ะ คักเลยคักเลย
แตงแตงแตงพะเขาอันนี้
คัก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  เด้อมาเด้อ
กินกับหมักถั่วแห่แล้วก็ผักกาดพี่น้อง
แต่ง ข้าวปุ้นคือสลด
ชุบโลดแม่เอ้ย ใส่จานน่ะมันกินยากสลดบ่ถนัดพี่น้องเอ้ย สลดถนัดใส่ถ้วย แม่อย่าพาใส่เบิดแม่เป็นเหี่ยนะ
โอ้ย น้ำ ข้าวปุ้นเฮาดังนั่นแหละมันสิแยบๆจ้ะ
ก็จริงนำข้าวปุ้นเนี่ย พริกผงเจ้าหันที่เขาดัง
<laughs> น้ำมะพริกพงนี่แหละ
ไปเด้อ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 มาเด้อมาเด้อพอแล้วได้ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อ
จะเบิดบ่
เบิดเบิด ปาดข้าวปุ้นยังนำกระดอแท้นี่เขาเจ้าบ่รูปบ่เนาะ เฮ็ดแต่น้ำข้าวปุ้นเบิ่งพี่น้องพุ่น
คัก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 
สำคัญกับน้ำเพอน้ำข้าวปุ้นค่ะ ก่อนเลือดตอนบักใหญ่ใส่ป้าพี่น้อง
เอา หาแหนมมาใส่อีกก่อนเด้อ ครับมีซี่จ่อ ครับ สลด กับสลดนะมีแต่กินกับกิน
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวปุ้นก่อน ไม่เป็นอะไรแม่
แซ่บ <laughs> มาจังพี่กันเยอะ เอามือยุบก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มีนะลูกไหม เอา กิน เนี่ยหรือหมอตรงใกล้
กินข้าวปุ้นก่อนเดี๋ยวไปเอา
บัดใกล้บัดบ่กินข้าวนำอันกินปิ้งหนู
เอาให้มันแน่อีนุ่งนิ่งนะ
แล้วนอนอยู่ก่อน พี่ บัดกินข้าวจังกิน กิน กัดมาผิกนี่ มาผิกแห้งๆนี่ หลาบนู ก้อยนูเขาเอิ้น อย่าไป
มาข้างนี่เฮ้ยเฮ้ย
เยี่ยมมาจ้าพี่ ลบมาทางล่างแม่พี่ พักอะไรอย่างนี้พักเอาออดแต่อันนี้เนี่ย
ผักกาด
ลบมาแต่ผม
มาแต่บ้าน โอ้ยกินยากกินซาเด้ มือยุบนี่เป็นห่วยเนาะพี่น้อง
เอาตัวแห้งปะ ก็ลาบปลาเบิ่งเด้ แม่ เจ้ากินในย้ำมาหาเบิ่งนะแม่มันได้ตับมันนะ เฮานะมันบ่ตับ แม่กินจะกิน
มันเป็นเห็ดบ่เป็น เฮ็ดแบบซี่
หวานนี่น่ะกินไก่มื้อนี้น่ะกินหนู หมูน่ะซื้อหมู บ่กินหมูน่ะมันลายเถอะมันสิตุ้ยกว่าเก่า กินหนูแนวบ่เคยได้กิน
จักหมูจักหนู คำศัพท์อันดิคล้ายๆคือกัน
นี่แหละตอน ต้องหอมตอนใหญ่ๆแหละ เอาอัน ได้กินเอ็ดกินผักพร้อม
กินกับข้าวใหม่ฮ้อนๆ ยามมื้อเช้าพี่น้อง
มันสิแห้งมันนั่นหลมก็ดอก เนี่ย จับจับ
จอยไปใช้ก่อน
เมื่อ
จะมาไง
เรามาเอาใบอันนั้นมาเอากับล่าง เอากับล่างมายึกปุ๊บ
หนังยับเออบ่นะ
อ้าวสบายดีพี่น้องกินข้าวนำกัน ลาบหนู
ชาโรดก็สิปิดคลิปเลยเนาะพี่น้องสิไปกินข้าวเลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ชาโรดในเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่ผัดได้กับ